เข้าไปดูกัน เข้าไปดูสวนผักผักแพงผักแตงกวาครับ ผักแตงกวาในสวนครับหรือว่า ผักผักเต้าครับผักเต้ามันจะแกนใหญ่ๆลองพอเนาะเดี๋ยวค่อยพอครับ ครับสวนผักของคนกับอาหารเตี้ย ไปพอทางนี้กันเนาะ แต่มันหกน้อยครับหกน้อย นะครับ ผมปลูกในป่าครับ ในป่าเดินทุลักทุเลกัน นะครับ ก็พอจะหันแล้วครับเนาะ นะครับ ดูครับ ใหญ่พอ ครับ ผักครับที่ผมปลูกนี่ครับเนาะ พอตรงไหน มันจะหลอดไปนะครับหลอดไปเลย อ๊บ อ๊บ หลอด เฮ้ย ปลูกไว้ครับ บนนี้ครับ โอ้โหครับมึงอยู่บนนี้มันทำลูกครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับเงินใหญ่ๆ นี่ ครับ รีบบนครับ บน ครับ บ้านก็อ๋อแค่นี้ก็ ลูกลูกใหญ่ครับลูกเล็กอยู่ หมด ไม่มันเลื่อยขึ้นต้นไผ่หรือ หนอคายครับนี่ บนแกนลูกครับนะ ไปไหน ทางไหนเนี่ย ผ่านครับผ่านเขาปองไหม เอ้า ลำบากครับเดินมันลำบาก ไหลอยู่ ไหลอยู่ นี่คือลูกครับนี่ครับนี่ครับ นี่ลูก ลูกใหญ่ๆนี่ ขอบนครับ บนลูกครับ ไหลอยู่ ขานไป โอเคปุ่นครับไงไงแค่นั้นโตหน่อย อ๊บ อย่ามาแก่เลยครับนอนอยู่ ครับ ครับ ผักผมปลูกในสวนผม เดิน หน่อยไหม นี่ ไฟส่องพอกันเลย มันจะมืด นะครับ ปูลูกครับ โอ้เยอะ ผมไม่ข้ามก่อนนี่เอาข้ามนี่อ้ำ ลวงแน่ เอาไก่โอ้ กว่าควันพุทธครับ ควันไม่พุทธ ไม่ข้ามเลย นี่ครับ ผักเต้าครับผักเต้าของผักเต้าผมปลูกปลาครับ นี่ เออ โอ้ปลานี่แหละแต่ว่า ไปกินบ้านครับขาย แพง แกหนึ่งหนักอะประมาณ สิบกิโลครับ เปิดไหวไหวของผมจะเอามาทุกไว้บ้าน ปีผักปีข้างนอก ครับต้นมัน นี่ครับ มันเลื่อยขึ้นหน่อไผ่ หน่อไร่แล้วครับ หน่อคล้ายนะ มันเลื่อยไปปู๊ดครับ เห็นดอกรีบเห็นก็ครับ ครับ ไป ไปหาต้น ครับต้นจากต้นเต๋าครับเนี่ย เต๋า ไป มันเลื่อยขึ้นบน โอ้ ครับพวกคุณลูกครับ ถ่ายไปพอแล้ว เดี๋ยวตรงนี้ หันแล้วครับเนาะลูกรีบ ครับไก่กันเนาะมือไป บนครับ ดูครับ นี่ผมว่าไม่ไม่โป๊กครับ เผื่อคนอาหารก็เอาเร็วแล้วนี่ ผมโป๊กไปนี่ โป๊กไป ลูกโตประมาณสิบกว่าโล นี่ครับ นี่ก็ ต้น นี่ครับ อ๋อถั่วพูถั่วพูถั่วพู เริ่มออกฟักครับ โอ้ครับ อิดอิด ครับ ทางออก เป็นป่าไปแล้วครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง YouTube ของภูมิปัญญาชนครับ ช่วยไลค์กดแชร์ด้วยครับ ท่านผ่านช่อง YouTube ของภูมิปัญญาชน สวัสดีครับ